คุณเคยเกลียดพ่อของตัวเองจนไม่อยากเจอหน้าเขาอีกแล้วไหม แต่วันหนึ่งความจริงกลับทำให้ผมต้องยืนอยู่กลางงานศพพร้อมกับน้ำตาที่ไหลไม่หยุด สิ่งที่ผมเห็นตรงหน้ามันไม่ได้เหมือนที่ผมคิดไว้เลย ทุกอย่างที่ผมเกลียดความเจ็บปวดความโกรธกำลังกลับมาในรูปแบบที่ช็อกที่สุด คุณจะเชื่อไหมว่าความเกลียดที่สุดสามารถเปลี่ยนหัวใจคนทั้งโลกได้ จากลมเย็นที่พัดเฉีย ผ่านหน้าต่างไม้เก่า ทำให้ผมสะดุ้ง ทั้งที่ยืนอยู่ในบ้านที่ควรอบอุ่น กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นสนิม ลอยขึ้นมาจากพื้น เหมือนไล่ตามเข้ามาในจมูก จนรู้สึกขมปลาในคอ ผมก้าวผ่านกรอบประตูที่แต่ มือสั่น หัวใจเต้นเหมือนจะทะลุออกจา ทุกครั้งที่คิดถึงหน้าเขา คิ้วเข้ม สายตาแข็ง น้ำเสียงที่ทำให้ผมเกลีย ตั้งแต่เด็ก เสียงรองเท้าผมกระทบพื้นไม้ ดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงเตือนว่า ทุกก้าวกำลังพาผมเข้าใกล้อดีที่ไม่อยากจำ ลมพัดแรงขึ้น แทรกผ่านผ้าม่านขาดขาด ตีใส่แก้มผมจนแสบแสบ เหมือนบ้านหลังนี้กำลังผลักไส ไม่ให้ผมเข้าไปลึกกว่านี้ แต่ยิ่งลมแรง ยิ่งผลัก ผมยิ่งเดิน เหมือนมีบางอย่าง ดึงคอผมให้ก้าวต่อ และทันทีที่เปิดประตูห้องสุดท้าย แสงไฟสีเหลืองหม่น ส่องไปที่วัตถุสีขาวตรงกลางห้อง ทำให้ขาผมแทบหมดแรง กลิ่นดอกไม้ศพ ตีขึ้นมารวดเร็ว เข้าจู่โจมจมูก จนใจผมเต้นผ่ามเร็วผิดปก ทุกอย่างในห้องนั้นเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง สั่น และหนัก เหมือนมีน้ำหนักหลายปี กดทับลงมาที่อก ผมมองไปยังร่างที่นอนนิ่ง ใต้ผ้าขาวที่คลุมไว้เพียงครึ่ง ลมหายใจผมสะดุด ปลายนิ้วชาจนขยับไม่สระไม้มาลาย และในวินาทีนั้นเอง ความทรงจำบางส่วน ที่ผมพยายามผลักทิ้งมาตลอดชีวะ มันกลับพุ่งขึ้นมา แรง จนรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก มือที่ผมยื่นออกไป สั่นจนควบคุมไม่ได้ และก่อนปลายนิ้วจะสัมผัสผ้าสีขาวนั่น เสียงบางอย่าง เสียงที่เบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย ดังขึ้นจากปลายห้อง ราวกับมีใคร หรือบางสิ่ง กำลังยืนอยู่ข้างหลังผม ใกล้ มากจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุดที่เป่าใส่ต้นคอ ผมค่อยๆหันกลับไป ช้า จนรู้สึกเหมือนเวลาถูกฉีออกจากกัน และสิ่งที่ผมเห็น คือเงาร่างหนึ่ง ยืนข้างตู้ไม้เก่า สูง ผอม แสงไฟสีเหลืองหม่นสะท้อนให้เห็นเพียงเส้นโครงหน้าไม่ชัดเจน ผมหยุดหายใจ ลำคอแห้งผาก ปลายนิ้วเย็นเหมือนจุ่มลงในน้อแข็ง กลิ่นอับเก่าๆ ที่ลอยออกมาจากพื้น เข้าครอบจมูก ทำให้รู้สึกคลื่นไส้จนท้องบีบแน่น เงานั้นไม่ขยับ แต่เหมือนกำลังจ้อง ลึก ลึกจนเหมือนจะดึงสายตาผมเข้าไปในความมืดด้านหลังมัน ผมพยายามก้าวถอย แต่ส้นรองเท้ากลับสะดุดกับบางอย่างบนพื้น ล้มลงจนข้อศอกกระแทกพื้นไม้ ดังตึง ความเจ็บแล่นขึ้นมาจนตาพร่า เสียงสะเก็ดไม้แตก ดังเบาๆใต้ตัวผม เหมือนพื้นกำลังจะยุบ เหมือนบ้านทั้งหลังกำลังหายใจช้าๆ เหมือนมีชีวิต ผมเงยหน้าขึ้น เงาร่างนั้นยังอยู่ แต่เหมือนเข้ามาใกล้กว่าเดิมหนึ่งก้าว ลมห้องที่อบอ้าวเมื่อครู่ กลายเป็นเย็นเฉียบ เย็นจนปลายผมลุกวาบ เหมือนมีใครเป่าอยู่ครอบหู เสียงหอบเบาๆ ดังมาจากในอกตัวเอง แต่กลับมีเสียงอีกเสียง ทับซ้อนออกมาจากมุมมือ แผ่ว ช้า เหมือนคนแก่หายใจรั่ว ผมเอามือยันพื้น พยายามลุก ไม้ส่งเสียงเอียด เหมือนประท้วง เหมือนเตือนว่าไม่ควรลุก ไม่ควรหันหลัง ไม่ควรหนี แต่เตือนช้าไป เพราะผมลุกขึ้น และก้าวถอยหลังไปชนผนัง ความเย็นจากผนัง แล่นเข้าในกระดูก ทำให้ทั้งร่างเกร็ง เงาคนนั้นเริ่มขยับ ช้า นิ่ง แต่มั่นคง ทีละก้าว ทีละนิด และผมก็เห็นมันชัดขึ้น แขนลู่ลง ไหล่โค้ง คอเอียงเล็กน้อย เหมือนคนที่เคยคุก เหมือนเคยเห็น นานมาแล้ว แต่ไม่อยากเชื่อ หัวใจผมเต้นแรงจนหูอื้อ เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม ไหลผ่านแนวคอ จนรู้สึกเหมือนมีบางอย่าง แตะ ลื่น ตามร่างลงมา เงานั้นหยุด อยู่กลางห้อง หน้ามันตรงกับผม แสงจากหลอดไฟกระพริบ ทำให้เห็นแค่เสี้ยวใบหน้า ก่อนมันจะมืออีกครั้ง แต่เสี้ยวนั้น ทำให้หัวใจผมกระตุกจนแทบหยุดเต้น เพราะมันเหมือนหน้า ของคนที่อยู่ใต้ผ้าขาวบนเตียงเมื่อครู่ เหมือน จนแยกไม่ออกว่าใครคือของจริต ใครคือเงา ความคิดแล่นวูบ เหมือนห้องแคบๆนี้เริ่มหมุน ภาพทุกอย่างไหลกลับเข้ามาในหัว เสียงตะโกนในวัยเด็ก เสียงเกรี้ยวกราด เสียงที่ทำให้ผมเกลียดเขา จนวันสุดท้าย ผมหลับตา สูดลมหายใจ แต่กลับได้ยินเสียง เสียงที่ไม่ควรดังในเวลานี้ เสียงทุ้มแห้งแตก เรียกชื่อผม เหมือนเมื่อหลายปีที่แล้ว เหมือนตอนเขายังมีชีวิต เสียงนั้น ดังมาจากทั้งเงาด้านหน้า และเตียงด้านหลัง พร้อมกัน ผมค่อยๆ ลืมตา ช้า นิ่ง หัวใจแทบหลุดออกจากอก เพราะสิ่งที่ผมเห็นต่อจากนั้น คือผ้าขาวบนเตียง ที่ควรนิ่ง ควรสงบ ควรไร้การเคลื่อนไหว มันกระเพื่อมขึ้นเล็กน้อย เหมือนมีลมหายใจจากใต้ผ้า อุ่น ช้า แต่มันมีอยู่จริงจนผมรู้สึกได้ เสียงลมหายใจนั้น ปะทะอากาศเย็นในห้อง ดังฟืดเบาๆ เหมือนคนกำลังพยายามสูดอากาศครั้งแรก หรือครั้งสุดท้าย ผมถอยหลังจนแผ่นหลังแนบผนัง แต่เท้ากลับรู้สึกเหมือนเหยียบอะไรบางอย่าง นิ่ม อุ่น ขยับได้ ผมก้มลง สายตาพร่าเพราะความกลัว ภาพที่เห็นคือเงาเล็กๆ เหมือนมือคน โผล่จากใต้เตียง กำลังขยับเข้าหาเท้าผมช้าๆ ความเย็นแล่นไหลผ่านสันหลัง เหมือนเส้นเลือดในตัวหยุดไหล ปล่อยให้ความว่างเปล่ากัดกินร่างผมทีละนิด ผมผงะหนี แต่ในห้องแคบนี้ ไม่มีที่ให้ไป เพดานต่ำ ผนังเก่า กลิ่นไม้เปียก กลิ่นดอกไม้ศพ กลิ่นเหงื่อของความกลัว ผสมกันจนหายใจติดขัด เงาร่างกลางห้อง ที่ยืนเฉยมาตลอด เริ่มก้มหน้า ช้า คอเอียงลง เหมือนกำลังตั้งใจให้ผมเห็นใบหน้าชัดขึ้น ทีละเสี้ยว ทีละนิด ใต้แสงที่กระพริบไม่หยุด และเมื่อมันก้มต่ำพอ ผมมองเห็นดวงตา ตาข้างหนึ่ง ลึก ดำ เหมือนหลุมที่ไม่มีวันถึงก้น อีกข้างหนึ่ง เหมือนคนที่กำลังจะหลับตานิรันดร์ แต่ยังอ้าค้างไว้ด้วยความเจ็บ ผมรู้จักตาคู่นี้ แม้โลกมือ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มันคือดวงตา ที่เคยมองผมด้วยความผิดหวัง ด้วยความโกรธ ด้วยความหวังที่ผมไม่เคยเข้าสระไอไม้ม้วน เสียงผ้าบนเตียงดัง ขยับอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนผู้ที่อยู่ใต้ผ้า กำลังพยายามลุก เงาใต้เตียง ขยับเร็วขึ้น คลานเข้าหาใต้ขาผม เสียงเล็บขูดพื้นไม้ดังครืดเบาๆลากผ่านไปทีละเส้น บทขยี้ความนิ่งในห้องให้แตกกระจาย ผมหายใจถี่ ปอดบีบ ลมหายใจเหมือนโดนดึงออกจากอก ทุกเสียงในห้องดังขึ้น แม้กระทั่งเสียงหัวใจตัวเอง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้น เสียงทุ้มที่ผมรู้จักดีที่สุด เสียงที่ผมคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก เสียงที่ควรดับไปพร้อมร่างใต้ผ้าขาวนั้น เสียงนั้นพูดว่า อย่าไปไหน คำสั้นๆ แต่เหมือนโอบรัดรอบลำคอ บีบหัวใจจนแทบแตก ผมตัวแข็ง ขาไร้แรง ทำได้เพียงมองไปที่ผ้าขาว ที่ค่อยๆ เลื่อนขึ้นอีกครั้ง เหมือนจะเผยใบหน้า ที่ผมทั้งเกลียดและโหยหา ในเวลาเดนนีกัน ผมยืนจ้อง ห้องทั้งห้องเงียบลง จนได้ยินเสียงลมหายใจเพียงสองเสียง ของผม และของบางอย่างใต้ผ้า และทันทีที่ผ้าขาวกำลังจะเปิดออก ไฟในห้องก็กระพริบ แรง จนทั้งห้องวาบสว่าง แล้วก็ดับลงในเสี้ยววินา ผมยืนอยู่ในความมือ หนา ข้น เหมือนถูกกลืนเข้าไปในท้องของบางสิ่ง หัวใจเต้นดังจนเหมือนจะหลุดออกมา เสียงนั้นสะท้อนในช่องอก ก้องไปทั่ว เหมือนมีหัวใจหลายดวง เต้นประสานกันอยู่รอบๆตัว ในความมือที่แน่นสนิทนั้น เสียงผ้าบนเตียง เลื่อน ดังแผ่วๆ เหมือนลากผ่านผิวไม้ เหมือนผู้ที่อยู่ใต้ผ้า กำลังนั่งขึ้นช้าๆ ผมเม้มปากจนเลือดซึด มือกำเสื้อแน่น จนเล็บแทบจิกเข้าเนื้อ จากมุมห้อง มีเสียงขูดพื้น ครืด ครืด เหมือนเล็บยาวๆ กำลังกวาดไปตามพื้นไม้ ขยับเข้ามาเรื่อยๆ จากใต้เตียง ไปทางปลายเท้าผม ผมพยายามหายใจ แต่ลมที่เข้าปอดเย็นเหมือนน้ำแข็ง คม บาด เหมือนหายใจเอากระจกแตกเข้าไปในหน้าอก ไฟกระพริบอีกครั้ง สว่างเพียงพอให้เห็นบางสิ่ง เลือนรางกำลังโผล่ขึ้นมาจากปลายเตียง มือ นิ้วยาวผิดรูป มาพร้อมเสียงลั่นของข้อกระดูก ดังติ๊ก ติ๊ก เหมือนกำลังบิดตัวเองให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง มือค่อยๆ ยกขึ้น เหมือนกำลังจะดึงผ้าขาว ให้หลุดออกจากหน้า ผมถอยจนหลังกระแทกผนังอีกครั้ง เสียงไม้แตกตามแรงกด ดังปริ เหมือนจะฉีก เงยร่างตรงกลางห้อง ที่ยืนเฉยอยู่แต่แรก เริ่มก้มตัวลงต่ำกว่าเดิม เหมือนกำลังกระซิบอะไรใกล้พื้น ก่อนที่เสียงนั้น เสียงที่แผ่วจนเหมือนลมหายใจร้องไห้ จะเล็ดลอดออกมา กลับมาคำนี้ เหมือนถูกบีบผ่านลำคอแห้งกรัง สั่น แตก ปนเสียงสะอื้นที่ไม่ได้ดังมานานหลายปี ผมสั่น แขนเกร็ง ความกลัวปะปนความสับสน เหมือนอารมณ์ทั้งชีวิตกำลังไหลกลับเข้ามาพร้อมกัน ไฟสว่างอีกครั้ง ชัดกว่าเมื่อครู่ ผ้าบนเตียงถูกผลักขึ้นสูง จนเผยเงาหน้าบางส่วนใต้แสงสีเหลืองหม่น ผมเห็นคาง ผมเห็นแก้ม ผมเห็นรอยแผลเล็กๆ ที่เขาเคยได้ตอนช่วยผมจากรถล้มเมื่อนะ มันคือหน้าเขา หน้าเดิม ของคนที่ผมคิดว่าจะไม่ได้เห็นอีก ไม่ใช่ในแบบนี้ ไม่ใช่ในห้องมือ ไม่ใช่ในวันที่เขาควรจะนี่อยู่ในโลง แต่ขณะที่ความจริงกำลังจะปรากฏเต็มตา มือใต้เตียง ที่คลานเข้าหาเท้าผมตั้งแต่แรก กลับคว้าข้อเท้าผมเอาไว้ แรง เย็นเฉียบ แน่นจนกระดูกตึง ผมสะดุ้ง พยายามดึงขากลับ แต่แรงนั้นราวกับของคนที่เต็มไปด้วยความอาคา หรือความต้องการบางอย่าง ที่ลึกกว่าความตาย เงาด้านบนเตียง ขยับเร็วขึ้น พร้อมเสียงกระซิบแห้งแตก อย่าไป สมองผมตะโกนให้หนี แต่ร่างกลับเหมือนถูกตรึงไว้ ขาโดนจับ หลังติดผนัง ห้องเต็มไปด้วยเสียงหายใจ ทั้งของผม ของเงา ของสิ่งใต้เตียง และของเขา มือบนเตียงเอื้อมออกมา นิ้วซีด สั่น ค่อยๆ เลื่อนมาทางผม เหมือนต้องการจับแขน หรือฉุดผมไปหา ผมมองตานั้น ตาเดิม ตาเดียวกับที่เคยมองผมผ่านกล่องข้าวในวัยเด็ก ตาที่เคยดุ เคยตะโกน เคยขอโทษ แต่ผมไม่เคยยอมฟัง และในวินาทีที่มือของเขา เกือบจะแตะต้นแขนผม ความมืดทั้งหมดในห้อง ก็ขยับ เหมือนกำลังจะปิดเข้ามา เหมือนจะกลืนผมลงไปทั้งคน พร้อมกับความจริง ที่ผมยังไม่ทันได้รู้ ผมรู้สึกถึงแรงดึงรอบตัว เหมือนความมืดทั้งหมดกำลังจะกลืนผม แต่ทันใดนั้น มือที่เกือบแตะแขนผมหยุดชะงัก เงาด้านบนเตียง นิ่งสงบ ดวงตาที่เคยโกรธ กลับอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังบอกบางสิ่งให้ผมหยุดกลัว มือใต้เตียง แรงดึงค่อยๆคลายลง ความเย็นที่ร่างกายเคยรับรู้ ค่อยอุ่นขึ้นทีละนิด เหมือนลมหายใจของเขา และของผม เริ่มประสานกัน ผ้าขาวบนเตียง ค่อยๆลงกลับสู่ร่างของเขา ร่างนั้นนิ่งสงบ เหมือนกลับไปอยู่ในความสงบของโลกนี้อีกครั้ง ผมยืนอยู่ตรงนั้น ขาอ่อนแรง หัวใจเต้นแรงจนหายใจติดขัด แต่มีความสงบแปลกๆแทรกเข้ามา เหมือนน้ำหนักเก่าที่สะสมในใจ ถูกคลายออกทีละน้อย ผมค่อยๆก้าวถอยออกจากห้อง ลมเย็นที่เคยทำให้สะดุ้ง กลับเย็นสบาย เหมือนกำลังปลอบโยน ก่อนจะก้าวออกจากประตูบ้านเก่า ผมหยุดมองกลับไป และเห็นแสงอ่อนจากผ้าขาวบนเตียง เหมือนสัญญาณให้ผมเข้าใจบางอย่าง ความโกรธความเกลียด ความเจ็บปวดทั้งหมด ถูกเก็บไว้เบื้องหลัง และผมเริ่มรู้ว่า แม้คนที่เราเคยเกลียดที่สุด ก็อาจยังคงรักเราในแบบของเขา ลมเย็นพัดผ่านหน้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ทำให้ผมสะดุ้ง กลับเป็นแรงพัดเบาๆ นำพาความสงบ และความเข้าใจที่ผมไม่เคยมีมาก่อน ผมก้าวออกจากบ้านนั้น ครั้งสุดท้าย พร้อมน้ำตาที่ไหล ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะความรัก และการให้อภัยที่เริ่มขึ้นในใจ โลกภายนอกยังคงหมุนไป แต่สำหรับผม หัวใจกลับสงบ พร้อมยอมรับอดีต และก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจ